สวัสดีครับ แฟนลิเวอร์พูลครับ มื้อนี้เนาะ พาไปเบิ่งนะครับเด้อ สินค้า OTOP ของเฮาเฮ็ดแบบว่าเฮามาอยู่บ้านนอกเนาะ แต่ก่อนเฮาขับแต่รถแท็กซี่ บัดนี้เฮามาอยู่บ้านนอกเลย ทบทวนวิชา ทบทวนวิชา เคยเป็นแบบช่างกลึงช่างพิมพ์เนาะ บัดนี้เฮามาอยู่บ้านเฮาก็ทดลองเฮ็ดเบิ่ง ทบทวนวิชา มาพาไปเบิ่งนะครับเด้อ นี่แนวล้างจาน นี่แนวล้างจาน นี่แนวไว้จาน นี่จานล้างเฮาวางไว้ที่ อันนี้ฝาหม้อไว้ สินค้า OTOP ของเฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดเวลาว่างๆ มันเหงานะ อันนี้โต๊ะนั่งนะครับเด้อ โต๊ะนั่ง โต๊ะนั่งเห็นไหมครับ นั่งพิงได้ นั่งพิงได้นะครับเด้อ นี่ว่าเพื่อไทย เห็นป่ะ เพื่อไทย เห็นป่ะ เพื่อไทย สินค้า OTOP เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับเด้อ อันนี้เฮาเฮ็ดไว้ในร้าน ไอ้ตัวนี้ก็แม่น ตัวนี้ก็แม่น ตัวนี้ก็แม่น สีมือ สีมือ เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้วางขายของ มาพาไปเบิ่งนะครับเด้อ อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ข้างใน นี่ตัวนี้วางถ้วยชาม นี่ก็แม่น เนี่ย ไม้ไผ่เฮาอยู่นาเฮามันหลายเนาะครับ เฮาก็ดีกว่าปล่อยมันตายถิ่ม เฮาก็เอามาเฮ็ดให้มันมีประโยชน์ครับ เขาเรียกว่าเอาเวลาว่างให้มีประโยชน์นะครับเนาะ เฮาวัยเกษียณอย่าไปซีเรียส เฮ็ดไปหามีคนถามซื้อ เฮาก็ขาย บ่ขายเฮาก็ใช้เอง วันนี้ก็สิเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดตัวนี้จักห้าหกอัน แต่ว่าสิเฮ็ดยิงตรงขึ้นมา ให้มันแข็งแรง ให้ลูกหลานเขานั่งฉลองปีใหม่ ฉลองปีใหม่กัน นี่ล่ะสินค้า OTOP ภูมิปัญญาของชาวบ้านเฮาเนาะ เฮาวัยเกษียณก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ด โอ้ อากาศแดดฮ้อนๆ ครับ มื้อเช้า 20 องศา ยามเว็นแดดเปรี้ยงเลย สองมื้อละฮ้อนครับ นี่ล่ะสินค้านะครับเด้อ สนใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเด้อ สวัสดีครับ